ใครใครที่แบบเอออยากจะประหยัดอะไรเงี้ย ก็ลองเช็คช่างบีก่อนนะคะ เดี๋ยวโจสีจะจัดตารางให้นะจ๊ะว่า
Whoa.
<laughs>
What is going on? What's happening?
เอาลมออก สวัสดีครับหน่อยแวนดอน
Uh, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจะวันนี้โจสีทักทาย ในข้างนอกบรรยากาศหนาวๆนะคะเพื่อนๆ
You have three seconds to s- subscribe and like.
จ้ะ
Three, two, one.
หนีไปแปรงฟันไป
Ah!
อยู่อเมริกานะคะค่าซ่อมรถนี่จะแพงมากเลยนะเพื่อนๆ รถโจสีนี่นะ อันผ่อนเบิดแล้วแล้วก็เบิดยังก็เขาเอิ่นก็เบิดการันตีบ่ฮะนี่
Just so you know, we're always in America.
Warranty
เออ มันแพงเนาะลูก ต้องประหยัดซื้อแมคโดนัลด์หาดอนกิน เขาเอิ่นยังก็ฮะนี่ อันนี้มันเป็นหยังรถเจ้าเป็นหยังมื้อนี้
Water pump.
วันนี้เราจะมาดูช่างจำเป็น อันสร้างบีนะคะซ่อม water pump เนี่ยเขาเอิ่นหยังก็หม้อน้ำวะ เป็นหม้อน้ำที่มันเฮ็ดความร้อนนะแม่นบ่
ปั๊มมัน
ซ่อม โอ้ยข่อยแปลเป็นไทยบ่ได้แหม <laughs> จักแปลเป็นไทยแน่ซ่อมหม้อน้ำอันอันตัวนี้นะเวลาแล้วมันเสร็จให้รถร้อนนะแม่นบ่
ไม่ใช่หม้อน้ำ อ่าบ่ฮู้ดอก <laughs>
<laughs> อยากเฮ็ดคลิปแต่บ่ฮู้อันนี้คือดู water pump นะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินสิ
เอามันไปเรื่อยๆนี่
ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย
จักโมงอะไรเนี่ยนี่เนี่ย
เนี่ยมันอยู่อยู่แถวนี้นะพี่น้อง มันอยู่แถวนี้
จักโมงอะไรนะ
Meanwhile, me breaking the garage.
อือ อือ แล้วละวันนี้
เอาเอาใส่แหละตรงนี้
อือ
ใส่คืนเออเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาสัมผัสสั่งเลยค่ะพี่น้อง
เออบ่
อันนี้ซื้อเครื่องมาเท่าใดในเครื่องซ่อมนี่ซื้อมาเท่าใดไอไอเครื่องที่ต้องซ่อมตัวนี้นะตัวหม้อน้ำตัว water pump นี่นะจะออเดอร์มาเท่าใด
เออ เราจะมาจัก
จักดอน
จำไม่ได้ดอกเออ
เอาบอกคร่าวๆแน่เพื่อผู้ใดเขาสิเอาซื้อมาซ่อมเอง
เออไปซ่อมเองโลด
นั่นแหละ บอกแน่เท่าใดซื้อมาเท่าใด
เอ่อร้อยยี่สิบวะ
ทั้งหมดเลยเจ้าซื้อขอยเห็นขอยเห็นมันมาส่งแปดสิบแปดรอบแล้ว
บอ
จักเท่าใดกล่อง มันมีอย่างแน่สามกล่อง
สามกล่อง เออ
ซื้อมาเท่าไหร่
มันเป็น water pump ตัวนี้เนี่ยอ่ะตัวนี้อ่ะอ่ะหาลูกมันอ่ะเนี่ย
จะซื้อเครื่องมือบ่มา อันไหน โอ้ตัวนี้นะพี่น้องเนี่ย
ตอนนี้มัน water pump
อันนี้คือ water pump ที่ที่มาออกมาอันเก่าอันบ่ตัวนี้
นี่นั่นมันตัวเก่า
And a hammer.
อ่าฮะมันมีหนาไปนั่นนี่อย่าเฮ็ดลูก
Guys, guys, just so you talk up,
อันนี้ ไม่ยังกับบ่รู้
you always hold the screws.
อันนี้
โอ้ไม่
ซื้อมา อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อย ยี่สิบเหรียญซื้อเองนะ
You you have to put, guys,
สั่งมา
guys, you have to put the screw, the screw over here.
โอเค
You see this?
See that?
เออเออ
See that? That's where you put the screw.
หูนะ
Oh yeah, okay, you gotta record, record.
จ้าจ้า <laughs> โอเค เราจะซื้อหยังอีกนอกจากตัวนี้เราจะซื้อหยังอีก
เออ antifreeze
ฮะ
antifreeze นะโซ
มันยังคือนั่น มันยังคือ
น้ำมัน
after pre น้ำมัน อ๋อกระหมอน้ำแหละภาษาไทยนะจะซื้อน้ำมัน
หม้อน้ำอยู่นี่นะหม้อน้ำมัน
โอ้ อันนั้นบ่อน้ำอันนี้มันเป็นหยัง
อันนี้มัน ของปั้นน้ำให้น้ำเข้าไปในเครื่องจักร
โอ้ ซื้อเท่าใดตอนนั้นนะ
แล้วนั่นก็หกสิบดอลลาร์วะ
หกสิบดอลลาร์ร้อยแปดสิบแล้วอะไรไม่ยังอีกอันนี้อีกอันหนึงมันยัง
บ่ฮู้เอาน้ำเข้า
แล้วก็ตัวนั้นวะอีกอันหนึงนะวะมันยังเท่าใดนะมามิจะรวมคอร์สว่าไอ้นี่พังเนี่ยมันจะใช้หลักเงินเท่าไหร่เนี่ยมันร้อยแปดสิบแล้วตอนเนี้ย
รวมกันเบิดประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบวะ
สองร้อยห้าสิบเหรียญ
เออ
Ah,
ค่าสร้างบคิด
V one time.
แล้วถ้าไปให้เขาทำที่ dealer อ่ะเขาเขาคิดเท่าไหร่ล้านเขานะ
นั่นน่ะพันสามวะพันสี่
Parker, what's that?
สองร้อยแปดเสีย
บางหม้อก็สองพัน
What's that?
บางหม้อก็สองพัน
What's this?
ราคาถ้า
ลอง no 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 no
ถ้าไปจ้างเขาทำนะเขา รวมร่วม
What is it?
part ร่วมอย่างที่ร่วมค่าสร้างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณต่ำสุดนะ ไอตัวเนี้ยพังน่ะ ประมาณพันสามพันสี่ร้อยกว่าเหรียญนะพี่น้อง บางที่ก็ประมาณสองพันพันไหวอิตาบีวะอันนี้เป็นราคามาตรฐานนะคะ ของที่นี่นะคะ คือช่างเขาจะรู้เนาะซึ่งโจซี่ก็ เอ่อบ่ค่อยมีเงินเนาะพี่น้องถ้าเขามีสร้างอยู่ในเฮือนเขาก็ได้ประหยัดไป แล้วก็ เอ่อ รับงานนอกไหม <laughs> รับงานนอกว่าสร้าง
ไม่รับไม่รับ
<laughs> ผลบรับเด้อจ้า <laughs> ตาบีซ่อมแต่รถของตัวเองนะคะ ไม่ไม่ยอมรับงานนอก <laughs> แล้วแล้วบ่เนี่ย
เติมหน้าเครื่องมันเครื่องน้ำเครื่อง
เออใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ ซ่อมเนี่ยคำนวณเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงเอ่ย I think you ทำตั้งแต่เก้าโมง
แปดเก้าโมงเออเก้าโมง
เก้าโมงสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ช่างบีทำมาห้าชั่วโมงแล้วนะคะกำลังจะจบงานแล้วค่ะอีกประมาณสามสิบนาที
ยอดมันหนาว
เพราะว่ามันหนาวค่ะ ตอนนี้อากาศติดลบแล้วก็มือแกแข็งค่ะ แกก็จะได้พักแลนไปพักอันนี้มือแน่ เพราะว่าบ้านเราบ่มีกะล่าที่แบบ
อ่ามีอยู่ครับของเต็ม
ว่าง กะล่ามันของมันเต็มนะคะอ่าฮะรถคันนี้ซื้อมาจักปีแล้ว daddy
เก้า
อ๋อเก้าปีเลยนะคะอ่าโตโยต้าเซียนานะคะ ที่ซ่อมอยู่เนี่ย ปัญหามันคือรถคันนี้น่ะ ที่เราซ่อมอยู่เนี่ย เวลาเฮาอ่าเลี้ยวรถหรือเวลาเฮาผ่อนรถ slow down นะคะเพื่อนๆ รถมันสีดังแบบกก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 คือโซ่มันย่านนี่นะนี่นี่มันจะมีสายพานอะไรของแกเนี่ยแหละ อยู่ในเนี่ย แล้วแล้ว แล้วช่างเพิ่นก็รู้เนาะว่ามันเกิดจากหยังเพิ่นก็มาเช็คว่ามันเกิดจากหยังเพิ่นก็เลยซื้อเครื่องซื้อหยังมาซ่อมเองจ้ะ สามีโจซีนะคะ ใครใครที่แบบเอออยากจะประหยัดอะไรเงี้ยก็ลองเช็คช่างบีก่อนนะคะ เดี๋ยวโจซีจะจัดตารางให้นะจ๊ะว่า
ว้าว
<laughs> ว่าเออว่างไหมอะไรเงี้ยเว้นจากทำข้าวหลามนะคะ จากไม่มีข้าวหลามไม่มีทำลอดช่องเดี๋ยวโจซีจะจัดคิวให้นะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวจะส่งช่างบีกับช่างด้อนไปนะคะ อันนี้นะสร้างมั่งมาแล้วดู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 สร้างมั่งดิ <laughs> อันนี้มั่ง อันนั้นนะซอมซอมแล้วก็มั่งมั่งแล้วก็ซอมคือกัน มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีช่างอยู่บ้านก็จะ save เงินได้เยอะเลยเจสีก็ ประหยัดเงินได้พันกว่าเหรียญเลยค่ะ มื้อนี้ จบคอร์สไปที่ไม่ถึงสามร้อยเหรียญนะคะ <laughs> อ่าสู้ๆนะคะ ช่างคะสู้ๆนะคะ อ่าจะเอาค่าจ้างเป็นอะไรคะวันนี้ ต้มข้าวเปียกหรือว่าผัดกะเพราบ่คะ <laughs>
อืม
ปัญหาโอ้ ถอดล้อจังซี่เลยติข้อยก็บ่ได้เห็น โอ้เพิ่นถอดออกมาจังซี่เลยนะคะพี่น้อง อันช่าง บีข่อยเนี่ยเพิ่นถอดมาเนี่ยเครื่องมือเนี่ยมาจากไหนคะช่างขารู้สึกว่าบ้านเราจะไม่มีนะคะเครื่องมืออยู่ข้างล่างนะเครื่องมือตัวเนี้ย
ยืมน้ำลูกน้องลูกน้องเอง
อ๋อเราไปยืมนำลูกน้องมาค่ะอ๋อที่เราบ่รับงานนอกคือเราบ่มีเราบ่มีเครื่องมือค่ะเครื่องมือตัวนั้นเท่าใดนะ
ซื้อมาไม่ได้ โอ้ยอย่างร้อยกว่าดอล
อ๋อก็บ่แพงเนี่ยเจ้าก็ซื้อมาติล่ะ
ซื้อมาเฮ็ดหยังเฮ็ดซื้อเดียว
อ้าวข้อยสิพาเจ้าไปรับงานนอก
โอ้โห
<laughs> ใครมีปัญหา water pump อ่าเรียกปรึกษาช่างบีได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> อ่าแล้วก็ปรึกษาแผนกบัญชีนะคะจะสีอยู่แผนกบัญชี เอ่อ ถามสอบถามได้จ้ะ เอาหนาวเลยเด้อนี่นะ
มันก็หนาวด้วย นั่นนั่น
โอ้นี่ อันนี้บ่ต่อบ่เนี่ยเช็คน้ำมันวันนี้วันนี้
เออสาวน้ำ เพิ่มเข้า
สีออกไปข้างนอกค่ะ พาลูกไป
อีหยังวะเนี่ย
ไปเรียนเปียโนเขาเลยบ่ได้
อีหยังวะเนี่ยบ่ออก
อยู่ นำลาวโอ้เราซ้อมตั้งห้าชั่วโมงเฮ็ดคลิปก็บ่ไหวดอกค่ะเพื่อนๆ นะคะเราเบิ่งว่าเราเฮ็ดได้ เราเราซ่อมได้ค่ะ อันนี้อันนี้คือน้ำอะไรอาจารย์สีสีแดงๆเนี่ย ฮะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยบอกมาแต่ละอย่างขอยก็บ่รู้นะจักน้ำหยังดอกค่ะ antifreeze ก็บอก มาเอามีไว้เฮ็ดหยังเกาะ สำหรับหยัง แล่นเข้าไปเอาของละ นี่ละจ้า รถคันนี้เก้าปีแล้วบ่มีการันตีจากศูนย์แล้วค่ะ พวกโจซียกเลิกเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาซ่อมอยู่ในศูนย์อย่างมันแพงค่ะ อันงวดเบิดแล้วเฮาก็ยกเลิกเลยเฮาก็บ่ต่อสัญญากับเขาเฮาก็ซ่อมเองค่ะอ่ะฮะ ประหยัดไปได้เยอะด้วยจ้ะอยู่เมืองนี่นะแพง ประเทศอันนี้แพงค่าสร้างนี่แพง เขาคิดค่าลายเซ็นเขาคิดค่า อันเครื่องมือหยังเขา ซ่อมแพงอะแพง อือฮึโอ้ยคลิปนี้ก็ขอลา อันจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องหนาวเบิ่งบ่ไหวจ้ะว่าสิเบิ่งเพิ่นซ่อมจนมันแล้วจนตัดติดเครื่องเจ้าสิเบิ่งบ่ไหวเขามือแข็งหมดแหละมันหนาวหนาวมากติดลบตอนนี้ สู้ๆนะคะ ช่างคะสู้ๆนะคะ เดี๋ยวผัดกะเพราให้หม้อหนึ่ง
เบียดเนาะเบียดเนาะ
เอาเบิ่งน้อยหนึ่งก็ได้สิเอาหยังสิเทน้ำลงวะ
โอเค
โอ้ยแต่บ่ไหวแล้วมือแข็งแล้วเดี๋ยวไปส่งเนื้อก่อน <laughs> เดี๋ยวไปแพ็คเนื้อส่งเขาก่อน
มันบอกมีประมาณสองอันออกมา
อันตัวนี้นะวะ อันนี้อันของเก่ามาจากรถวะ
เออ กูจะเอาเกาออกจากรถ
โอ
ชื่อของไม่มาใส่
้ อันตัวออเดอร์มาคือตัวนั้นแพงบ่แกลลอนหนึ่งเท่าไหร่สามสิบดอลวะ
เออสามสิบอย่างกูดันนะ
อ๋อ เป็นน้ำน้ำล้างเครื่องบ่
น้ำเครื่องจักร
อ๋อน้ำเครื่องอย่างน้ำมันบ่
อืม บอมันเป็น antifreeze บ่ให้เครื่อง
โอ้ยเครื่องมีปัญหา
เออฮ้อน เครื่องมันสิบ่ฮ้อน
อ๋อ โอ้ยมึงลูกจะไปเฮ็ดหยังแล้วนะ ดอนอย่าไป โอ้จะเฮ็ดร็อกจ้ะวะ
Yes! I'm getting the diamonds.
โอ้สีมันต่างกันเด้มันอันเดียวกันอยู่บ่ อันนั้นมันคือสีชมพู
มันเป็นสีแชมพูนั่นแหละ
อ่ะตัวนี้มันคือเป็นสีส้มค่ะจ๊ะ
อืม
อันน้ำเลยนะคะเพิ่นซ่อมของเพิ่นสามีค่อยเองค่ะ เรียกใช้บริการได้ ราคาย่อมเยา
ไม่รับ ไม่รับ
<laughs> ไม่รับ โอ้ยเบาลัดเลย แค่นี้เด้อจ้า see you next video นะคะ บ๊ายบาย เริ่มฟังไม่เข้าหูแล้ว สามี
I need the keys.
<laughs>